ดีใจจังเลย ดีใจจังเลยวันนี้ได้มาสาวน้อยกับซ้อนุชนะครับ มาดูงานสาว
มาสาวน้อยอะไร
ระเบียบเด้
<laughs> เอ้าในว่าผมมาสาวน้อยเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยนะครับ วันนี้เราก็มาให้กำลังใจพี่น้องนะครับ ระเบียบวาทศิลป์นะครับ วันนี้มาเล่นอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ
เอาเพิ่นก็เลยสิว่าเอารถสาวน้อยมาหยังเพิ่นก็เลยสิว่า เอออ่านไปนะพ่อใหญ่มีหม่องให้ข่อยจอดบ่
แล้วก็
รถทีมงานเลยนี่
รถทีมงานเด้นี่
<laughs> ทีมงาน
รถทีมงานเด้นี่
เอาเดี๋ยวถามอ่ะแล้วทีมงานจอดไหนได้บ้าง
เอางานอยู่ไสล่ะงานอยู่ในวัดเด้
หน้าประตูได้ไหมวะ
พ่อรถทีมงานรถทีมงานสาวน้อย
รถทีมงานจอดสายได้บ่นี่พ่อ
เออ พอหน้าประตูได้ไหมเนี่ย
โอ้นี่ไง เวทีเพื่อน
ว้าวันนี้ครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้มาดูระเบียบวาทศิลป์นะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา
แล้วไปจอดใส่ได้
จอดหน้าประตูได้ไหมถามเขาหน่อย
ฉันก็เอามือ
เนี่ยหน้าประตู
ปั๊บหนูก็จะปั๊บกระจก
มาใช้ทางเบี่ยง
จอดหน้าประตูได้ไหม หน้าประตูได้อยู่นะ
จอดตรงนี้ได้บ่ค่ะ
รถทีมงานค่ะแม่ทีมงานสาวน้อย
จ้า ได้บ่ค่ะแม่
เดี๋ยวดูให้นะ
ได้อยู่เนาะเสียเขาหัก อ่ะพี่ออส
เดี๋ยวไปดูให้
มาเร็ว
อันนี้เลย ขอโทษนะครับจะจอดรถตรงนี้นะครับ
ฮะ
จะจอดรถตรงนี้นะครับ
จอดได้เอาจอด
ได้ได้
โอ้เขานี่สิ
เอาเลยมาเลย เอาเลย เข้าได้เหรอครับ ติดล็อกอยู่เอามาเลย ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับอีก ไปเลยมาเลย มา นิดนึงนิดนึงมาเลยมาเลย มาเลย มาอีกมาอีก โอเค นี่ นะครับเราวันนี้เรามาให้กำลังใจพี่น้องระเบียบวาทศิลป์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสอ
เอาเก็บของ
สวัสดีครับ
มาบอกว่าโฮม
เต
ที่ชูเปียก
รียมพร้อมวันนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับทุกคน
มันมีหลักไล่กันแถว
วันนี้ไม่ค่อยพร้อมนะครับทุกคนตกใจว่าวันนี้สาวน้อยมาทำอะไร
กันให้เราด้วย
<laughs> ขอบคุณ
ที่เตรียมไปดูหมอลำวันนี้
พี่ๆนะครับที่ดูแลความเรียบร้อยให้กับพวกเรานะครับวันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ
สิ่งที่เตรียมไปดูหมอลำ
ตื่นเต้น คือ
เพื่อ
พวงมาลัย
เสื้อสาดแล้วก็เตียบ
<laughs> ทิปด้วยโอ้ย นี่นะ
เอาแล้วนะปิดแล้วนะปิด
พอดีวันนี้นะฮะเรามาเล่นอยู่ระเบียบวาทะศิลป์มาเล่นอยู่ใกล้ๆนะครับวันนี้เราก็มาให้กำลังใจพี่น้องหมอลำด้วยกันนะครับทุกคนตื่นเต้นมากครับผม นั่งรถมาขับรถมาจากบุรีรัมย์นะ นัดกันแบบเป็นเดือนนะครับนัดกันกับซอฟเป็นเดือนว่าจะมาให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เนาะเป็นการที่แบบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับกันนะฮะ วันนี้มากับพี่ นี่เป็นพี่ สร้างอาณาจักรสร้างห้องซ้อมสร้างบ้านพักสร้างโดมให้กับสาวน้อยนะครับวันนี้ ได้ข่าวว่าจะมาเลี้ยงผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอเค
<laughs> นี่นะฮะ กระติกน้ำโค้ก น้ำโค้ก
อ้าว
ไปเลยครับไป เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย <coughs> นี่นะครับกำลัง test เสียงอยู่นะครับวันนี้ ก็ นี่ฮะเป็นภาพที่อบอุ่นมากนะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเนาะเมื่อวานนี้ไปที่บุรีรัมย์หนาวมากลมแรงในตอนดึกๆเนาะลมแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่น้องระเบียบนะที่ปูสาดหน้าเวทีไว้ให้นะครับขอบคุณมากขอบคุณพิธีกรปากหวานนะครับที่
เออมันลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อันนี้กำลังพูดดักลิขสิทธิ์
ไม่ได้พูดใช่ไหมเออ
กำลังดักพูดลิขสิทธิ์ <laughs> ดักลิขสิทธิ์
ไม่วันนี้ขออนุญาตนะ
<laughs> เหมือนเก็บกดอ่ะ
ฉันเก็บกดมานานแล้ว
เพราะว่าเป็น
แล้วก็บอกแห้ง
<laughs> ไม่ใช่อยู่สาวน้อยทำแต่งานไง <laughs> ว้าย
บอกว่าห้ามเต้นหน้าเวทีแหม
อยู่สาวน้อยเราทำงานไงแล้วไม่ได้มารีแลกซ์อย่างนี้ไง <laughs> วันนี้นะซ้อมแบบสบายหน่อยน้องลำเพลินลำแพนนี่มาด้วย ว้าว
จวดจวดในพี่น้อง
จวดจวดเด้อจวดจวด
ลูกหลานบ้านเฮานะครับตอนเป็นปีเฮากับพยายามที่นี่ประจำมาต้น
ต้องเช็คกล้อง
เรือไทย
check sound check sound ครับ
จังคอยใจเป็นลูก
วันนี้จะเจอพี่โบ้ไหมนะเดี๋ยวไปหาพี่โบ้หน่อยนะครับ
อนุรักษ์บ้าน เมืองพระเจ้ากา เป็นลูกเป็นหลานบ้านดอนสันติเฮา นะครับ แล้วก็อีกหลาย
บัตรราคา100 บาท
ว่ามีพรสวรรค์ในการแสดง
บัตรถูกมากนะครับต่างจังหวัดบัตรจะถูกนะฮะบัตร100 120 140ก็ประมาณนี้นะครับนี่
ขอบคุณหลายๆนะครับ ลูกหลาน ขอบคุณเด้อพี่น้องถือว่า โอ้ยสุดยอดนะครับจากพ่อ แท่งน้องออมออมจากพ่อนะครับเอา ตัวพี่น้องใส่จักรอบแน่นะครับถือว่าตอนนี้ก็ ที่ทำพิธีที่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ลูกหลาน
ไป
ถือว่า ครับสำหรับช่วงนี้นะครับลงจากเวลากับลงได้มาแล้ว3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับปกติแล้วว่าจะเป็น2
ไป
ทุ่มแกงคุยกับเขาไหน เพิ่นแล้วนะครับตอนนี้ครับพวกที่นะครับเวลาเพื่อการเสียเวลากับขอกราบเรียนเชิญ ท่าน ประธานนะครับท่านประธานในพิธี การเปิดที่นี่กับพวกที่ท่านสสรัฐแสงสสเขต6จังหวัดมหาสารคามนะครับ
หนึ่ง
ถือว่าเมื่อนี้ ปกติแล้วว่าจะให้
นี่ปั๊มบัตรครั้งแรกเลยนะฮะของผม
ท่านพนักท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับท่าน สุทินคลังแสงนะครับวันนี้เพิ่นกับพวกติดภาระเพิ่นก็เลยให้ลูกไส้นะครับเดินทางมา ช่วงนี้ผมกับพวกที่ขอเริ่มต้น เรียนเชิญพอผู้นำชุมชนเฮา 19หมู่บ้านนะครับก่อนนะครับการันตีหนาวิธีก่อนนะครับหลังจากนั้นก็แขกผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นกับคงที่เดินทางมาหลายตั้งแต่ในอำเภอโกสุมพิสัย
ไป เดี๋ยวหาก่อน
พอเมืองโกสุมพิสัยนะครับท่านฉลอง เพิ่นโคกสูงนะครับแล้วก็เครือข่ายสายงานท่านสตวัฒนาศรีโยธานะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันติท่านอนุสักดิ์อินทบุตร
เดี๋ยวหา เดี๋ยวผมไปหาเสื้อก่อนนะครับ
ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแพใต้ท่านคุณหมอเนตรนภาคันที่นะครับแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพใต้
ไปหาเสื้อก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ท่านสายุทธศรีหบัวนะครับเรียนเชิญขึ้นทั้งเวทีเลยนะครับเชิญครับ ผู้นำชุมชนเฮานะครับเริ่มจากหมู่หนึ่ง ท่านผู้ใหญ่วิเชียรโสภาเลิศนะครับเชิญครับ เชิญเลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ท่านกำนันมีชัยรถชัยศรีหาประธาน ของการจัดงานนะครับนำทีม
นี่มาแล้ว
ตามมาด้วยท่านผู้ใหญ่พิกุลศรีจันชัยจากหมู่4ท่านผู้ใหญ่ละวันทิพย์หมู่11ท่านพิชิตโทรัตน์จากหมู่6นะครับ ท่านสงวนดอนพันเมืองจากหมู่4ท่าน บุญท่านศรีสุเรจากหมู่2ท่านผู้ใหญ่กุ้งผู้ใหญ่เนตรผ้าวิทยาหมู่ 12ท่าน
นี่ใกล้ออกจะตาย
ผู้ใหญ่เสน่ห์นะครับแล้วก็ท่าน นายกองค์การมหาส่วนตำบลแห่ใต้ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แล้วก็ท่านรัศมีศรีธรรม